สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Armmaxvelx สาม นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Full Team มาดริด X บาเซโลนานะครับ จะไปไต่ rank ใน Division สี่ นะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม ไป โอ้โห ทีมเขาตึงจัดเลยว่ะ นำทัพด้วยคริสเตียโนโรนัลโดกองกลางจูดเบลลิงแฮม ปีกขวาที่ไม่รู้จัก ปีกซ้ายเนย์มาร์โหตึงเปี้ยเลยว่ะทีมเขา อันนี้ทีมผมก็จะเป็นเรอัลมาดริด X บาร์ซ่านะ ส่วนกองหลังนี่ผมก็จะไม่เปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนได้แค่บาร์ซ่านะ จำไม่ได้ว่าซาบี้มันเคยอยู่มาดริดหรือเปล่า แต่จะไม่เปลี่ยนแล้วกัน จะเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อเอาทีมบาร์ซ่า X ทีมมาดริดนะครับผม อันนี้ผมก็เอามาลุยดิวิชั่นสี่นะ <coughs> rank เกมแรกของวัน
Hello, everybody, and welcome to today's match.
ทีมเขามาดริดวะ เขาเปิดก่อนนะ สวย ดักได้ กองกลางผมก็จะเป็นเลวันดอฟสกี้นะ มันไม่มีกลางดีกว่านี้ ตอนแรกก็ว่าจะหากลางดีกว่านี้แหละ แต่มันตัวผมมันน้อยเกินอะตัวในทีมเราโจ้โอ้โห ส่งผิดนะนี่ ชิม สวย เฮ้ย หลุด มีช่องแล้วนี่ อะไรเมสซี่ เมสซี่ เมสซี่ หยุด เสียบ แล้วก็ โอ้ ช้า ส่งมัน วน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  ส่งหลัง ไม่มีช่องให้ส่ง เฮ้ย เขาบีบว่ะ โอ้โห บีบอย่างไวเลย โอ้โห กลับไปก่อน เขาบีบอย่างไวเลยอะ ไม่ค่อยมีช่องเลยนะเกมนี้ สวย นี่มา นี่มา ได้ช่อง เอ้ย หลุด เปเป้ ปัดแม่งเลย โอ้โห เหลือเชื่อ แม่งเป็นเปเป้ไง ดีมาเรียกูล้ำเลย อื้อหือ ถ้าเป็นโล่งๆอย่างนี้นี่ปกติเมสซี่เข้าแล้วนะ เสียดายมันเป็นเปเป้ไง จบสกอร์โคตรกากอะเปเป้ เฮ้ย สวย เลวาน โอ้โหเฮียจับบอลอย่างช้าเลย คาเซเอาไม่อยู่ จอร์ดี้ส่งหลังไปก่อน เฮ้ย double touch ไอ้นี่โยกไปหนึ่งที ไม่ใช่ double touch fake shot คือหลัง สวย ส่ง ตอกส้น เฮ้ย จอร์ดี้เอาบาวนก่อน ส่งเลวาน เลวานแทง เอ้า กดผิด ได้อยู่ สวย เฮ้ย โอ้ย จอร์ดี้เอาบา ส่ง โรนัลโด โอ้ ไม่ใช่ดีเลวานโอ้ติดตัวไปไหนใกล้ตัวไปไหนวะ แทง ต้องคุมมาเราก็ไปกัน เฮ้ยเขาวนเขาวน เฮ้ยเขาวนส่งหลัง นี่ไงกูดักไม่ได้ด้วย ดักได้ จอร์ดี้เอาบาคืนโกกัน ส่งไหม อิลิกาเซีย เฮ้ย ส่งผิด โอ้ดักไม่ได้นะ สวย โอ้ติดอีก เมสซี่วน วนสวย ได้ช่อง เอ้า เอ้ย ส่งไม่ได้สองรอบติด อะไรวะ จอร์ดี้บากันอยู่ สวย อือหือ สวยได้อยู่ เดี๋ยวมันทัด เอ้า ตัวอย่างบางเลยนี่มากู ชนนิดชนหน่อยก็จะตายละ สวย ส่ง ชิง เฮ้ย โอ้โห ได้ สวย โอ้โหเหี้ยกรรมการมันไม่ให้โอกาสกูเลยวะ สายชิงมาขนาดนี้ มา ข้างหลัง ใช้สูตร สูตร เอ้ย หลุด โรนัลโด นิ่มๆ เฮ้ย เออ สวย นึกว่าจะไม่เข้า ซู มาแล้วครับ หนึ่งประตูแรกกับคริสเตียโนโรนัลโด โห ช็อตนี้นึกว่าจะไม่เข้า แม่งยังอืดเลย ปกติผมใช้ลุมไง มันเร็วกว่าแล้วคมกว่านี้เยอะเลย อันนี้เลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เปเป้ดักเอ้ย กาเซีย โหพลาดไอ้เหี้ย เกือบแล้ว เฮ้ย ชิงผิด ดักบอลนี้มาไม่ได้ละ อาโก้ เขาเปิดปะ ไม่ให้ สวย เอามา fake shot นี่ไง หลอกหนึ่งที ส่งสะใจไว้ก่อน คริสเตียโนโรนัลโดเอ้ย ส่งนิ่งๆไงโดนบล็อก เชอร์สติเกนเปิดไกลเมสซี่มง นี่มา อือหืออื้อหือ หลุดนะนี่ เกือบเอ้ย โอ้ยชิบหายโอ้โห กันไม่อยู่อ่ะ เรียบเหมือนกันหนึ่งหนึ่ง ผมเขาใช้ท่าเดียวกับผมเลย กันไม่อยู่เลยหลังโคตรอ่อนอ่ะ หลังโคตรอ่อนทีมผม
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
สวย เฮ้ยโรนลโดหลุด โอ้โหหลุดอีก วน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 ไอ้เหี้ยมันรู้เฮ้ยโอ้โหโลชนไม่ ไม่ขยับเลยโดชนเนี่ยเอ้า เลวานไม่ทัน เฮ้ยดักดักไม่ทันด้วยสวยสวยมากหลุดแล้ว หลุดแล้วเนี่ย โอ้โหส่งอย่างแม่นทีมเขาส่งอย่างแม่น วิ่งไปเลยจอร์เดียวาไม่ชิงอะ กูไปเองอะ เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยดูแม่งดักว่ะ ชิง เอ้า ไอ้เหี้ยมึงไม่วิ่งไปดักอะ สวยได้อยู่ เมสซี่เมสซี่วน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  ไปละเฮ้ยแทงมีช่อง มีช่องต่อ โรนลโดยิงไอ้เหี้ยไม่ยิงวะเฮ้ยสวยซ้ำ โอ้ เหี้ยจริงๆเลยตัวแม่งเล่นอย่างยากเลยโดมันอืดอะ สูดสูดสูด มันรู้มันรู้มันรู้ตรงนี้มันรู้ กูเปิดตัดในเอ้าเปิดเปิดแป๊กอีก โอ้ ได้อยู่เฮ้ยส่งสวยโอ้โห เอ้ยได้อยู่ ส่งดิมาเรียโอ้ส่งอย่างเบาเลย โอ้ นี่ส่งอย่างเบาเลย แล้วก็อือหลอกกูเหรอไอ้เหี้ย นี่ไง เฮ้ยโอ้โหเหี้ย โอ้โห สุดยอด ชิงอีก อือหือ นี่ไงไม่เช็คล้ำหน้า ยอดเอาไอ้เหี้ยจะคืนโกบันไล เอ้ยเกือบโรนลโดแม่งโง่ สวยสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โด สักหน่อย โอ้ยสวยนาทีแปดเจ็ดมาว่ะโดสองประตู มิงกะบามิงกะบาสู้ สองประตูสองประตู หลุดเลย แทงอย่างนี้ เรียบดีครับ นาทีแปดเจ็ด เฮ้ย เจนพี่ เจน หลุดทั้งแถบ เฮ้ย นี่ไง fake shot โชว์ได้มาดิ ชิบหายแล้วไง
Four added minutes has been indicated.
เออ ไม่ให้ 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 เขาจะเปิดมง เฮ้ย อย่า อย่า เออ ไป เคลียร์ อื้อหือ ไปผิดทาง น่าจะจบ กูเสียบเลย มา มึงควักใบแดงมา จะต่อยกันด้วยมาดิ เสียบแม่งเลย จังหวะเมื่อกี้ จบแล้วเนี่ย จบแล้ว จบแล้ว กูเคลียร์ดิครับ รออะไรอะ ก็จบแล้วนะ ทางฝั่งของผมก็เฉือนชนะไปสองต่อหนึ่ง เกือบเหมือนกัน บาซ่าเอ็กมาดริด โดยิงคนเดียวไปสองประตู ครองบอลห้าเจ็ดนะ ฝั่งเขาครองบอลสี่สาม
Volunteers of each club, please report to the staff room immediately.
ฝั่งผมยิงเข้ากรอบสามเข้าสอง เขาเข้ากรอบลูกเดียวเข้าเลย โอ้โหกูแทบไม่เซฟ เทอร์สเตเกน แทบไม่ต้องเหนื่อย โอ้โห เบลลิงแฮมเขาได้เจ็ดแต้มเลยวะ เจ็ดคะแนน โรนัลโดฝั่งนั้นหกคะแนน นี่ฝั่งผมเจ็ด เจ็ดจุดห้าคะแนน เปเป้มันได้หกคะแนนเลยเหรอวะ หกคะแนน ได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้ ดีสี่ นี่อีกไม่กี่ตาขึ้นดีสาม แต่ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผม